แต่วันนี้พี่บัวชื่ออะไรนะ
บุรีครับ
บัวลีเนาะเห็นบอกว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับที่บอกว่าดี
ครับ
ซีแบ็ค อ๋อ จีแบ็คใช่ไหม
จีแบ็คครับ
จีแบ็ค
ดีมากครับ กินแล้วแข็งเป๊ก
ก่อนทานเป็นยังไง ก่อนทานก่อน
ก่อนทานก็ ไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยเท่าไหร่
อืม
พอกินเข้าไปแล้วตีสามรู้สึกมันจะทำงานแล้ว
อืม
รู้เรื่องว่าเออ
อืม
แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเบา การปวดเมื่อยก็ลดลง
อืม
ครับ ปวดเมื่อยก็ลดลงทำให้ร่างกายเราเช้าตื่นมา
อืม
ตื่นง่าย
ครับ
ลุกง่าย
ครับ
อืม
ลุกจะไม่บิดไม่โอดไม่โอยลุกก็บึ้งลุกนั่งไปก็ตื่นครับ
อืม
ทานกี่แคปซูลวันละ
ก็ทางคุณพี่เขาแนะนำก็หนึ่งแคปซูล
อืม
แคปซูล
เออครับ แล้วก็หนึ่งแคปซูล
อืม
ครับ แต่ต้องทุกวันก่อนนอนนะ
อืม
ผมว่าดีดีจริงครับคุณภาพ
อืม อืม อันนี้
ก็
แล้ว
เดี๋ยวอันนี้อัน
แล้วใครเป็นคนแนะนำให้ทาน
อืม
จากพี่
เออใครเป็นคนแนะนำเออ
จำเริญและก็พี่สายชนเพราะเราอยู่ด้วยกันมีอะไรดีๆเขาแนะนำกัน
อ๋อเอาเชิญ
อ๋อ
มีอะไรเขาแนะนำกัน
โอ้
สิ่งดีๆเขาแนะนำกัน
คนนี้ผู้แนะนำ
ครับ
อืม
แล้วบอกต่อคนนี้
บอกต่อคนนี้คนนี้ครับ
คนนี้ก็บอกต่อคนนี้โอ้โหเยี่ยมเลยเนาะ
อืม
เพราะนี่แหละว่าสุขภาพของคนเราต้องแข็งแรงทุกคน
ใช่สำคัญสำคัญครับเพราะว่าเราเป็นคนตื่นเช้า
อืม อืมอืม
เราเป็นคนตื่นเช้า
เดี๋ยว
เอาอย่างเอาอย่างนี้
อืม
อยากจะให้ท่านฝากบอกผู้ที่ชมอยู่ตอนนี้
อืม อืม
ว่าทานตัวนี้ดียังไง
คุณภาพสุดวิเศษ
อืม
ถ้าท่านชาย อยากกระชุ่มกระชวย
อืม
กินแล้ว มีความรู้สึกที่ดี
อืม
อยากบอกต่อว่าชัดเจนจริงครับแจ๋วแน่นอนชัวร์
ชัดชัดเจนจริงอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเบอร์สนใจติดต่อที่ไหนครับ
เบอร์ติดต่อที่ คุณพี่จำเริญติดต่อผมก็ได้ครับ
อื
คุณบุรี
ม อืมอืม
ศูนย์แปดเก้า
อืม
สองสามศูนย์หกสองหนึ่งเก้า
อืม
กดไลค์ครับ
อืม อ๋อ สุดยอดสุดยอด